สวัสดีครับมาพบกับมิตซูเหนือเมฆอีกทีครั้งนะครับผมอันนี้เรามาดูกันวันนี้ด้วยกันคันนี้สุดๆเลยของความหล่อนะครับมิตซูไททันสี่ประตูนะขับสี่ด้วยตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้อย่างแรกเลยเรามาดูราคากันก่อนนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเริ่มเลยอย่างแรกเลยโห หล่อมากเห็นไหมครับเริ่มตั้งแต่เลยแขนคิ้วขอบไฟไหมครับตัวนี้อ่ามา คิ้วขอบไฟ ต่างๆนี่ครับยังหล่อมากเลยเนี่ยดูนอกจากที่มีคิ้วขอบไฟแล้วเรายังมีนี่ครับสเกิร์ตล่างนะครับตัวนี้ ปกติเขาจะเราจะเรียกว่าสเกิร์ตหูแดงนะครับตัวนี้อ่าเป็นของตัวแต่งของตัวไททันเลยที่นิยมกันมากๆเลยสำหรับของที่นี่นะครับผมนอกจากที่จะมีหูแดงแล้วเรายังมี Daytime Running Light นะครับตัวนี้ Daytime สีขาวหล่อสุดๆเลย นอกจากนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มมาลูกค้านะครับอัปเกรด wrap ฝากระโปรงนะครับเป็นลาย Kevlar นะครับโหตัวนี้สวยมากเลยนะโหเงา เงางามสวยเลยมี กรอบป้ายทะเบียนลาย Kevlar ด้วยให้เข้ากันเลยนะครับผม ต่อมานอกจากนี้นะเรามาดูตรงนี้มาฝั่งนี้กันต่อนะครับ มีเพิ่มอีกคืออะไรนี่ครับโป่ง โป่งนะครับไม่เป็นน็อตอย่างนี้ด้วยนะแต่จริงๆในนี้ของเราไม่ใช่เป็นโป่งที่เป็นโป่งเย็บนะตัวนี้เป็นแค่น็อตหลอกเฉยๆนะครับแต่เหมือนเหมือนของจริงมากตัวนี้เห็นไหมนี่น็อตสแตนเลสเงาๆทุกตัวเลยอ่านอกจากนี้นะครับมาเรามาดูข้างๆอีกนอกจากนั้นลูกค้ายังอัปเกรดเพิ่มอีกนะครับ มาทางนี้ทางนี้อ่าลูกค้ายังอัปเกรดนี่ครับล้อขนาดยี่สิบนะครับผมจับยางสามศูนย์ห้านะครับหน้าสามสามเลยนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็อัปเกรดโช้คอ่ะตัวนี้มาดูนี่อ่าโช้ค Profender sub tank นะครับปรับได้แปดระดับด้วยครับตัวนี้แล้วก็ ยกขึ้นสองอีกสองนิ้วนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ พอมาดูด้านข้างกัน นอกจากนั้นแล้วยังมีนะครับกาประตูนะตัวนี้ ที่เราใส่ตัวนี้เป็นกาประตูนะครับสังเกตที่เราตอนแรกเราเป็นดำเงามานะครับแล้วก็เป็นดำด้านเพราะสังเกตจากที่ อ่าเห็นไหมบันไดที่มาจาก ของโชว์รูมนะครับตัวนี้อ่าทั้งนั้นดำเงาแล้วก็ดำด้านเราเลยทำให้ ใช้สีที่เหมือนกันนะครับผมเพื่อให้มันเข้ากันเห็นไหมสังเกตไหมโอ้ นอกจากที่เราจะแต่งรถแล้วเราก็ต้องใส่ใจรายละเอียดด้วยนะครับเพื่อให้มัน เรียกว่าความหล่อมันต้องสุดๆนะเราก็ยังมีอ่าเบ้ามือจับที่ให้ไปด้วยนะครับป้องกันสีตัวรถนะเวลาเราล้วงเข้าไปเล็บจะได้ไม่ขูดนะอ่าเห็นไหมลาย Kevlar เหมือนกันอย่างหล่อแบบนี้บอกเลยนะครับ อ่าด้านหลังก็เช่นกันนะตัวหลังนะครับก็เป็นเหมือนกันโช้ค Profender เหมือนกันตัว sub tank นะครับปรับได้แปดระดับนะครับด้านหลังใส่ก้อนยกขึ้นไปเพิ่มมาอีกสองนิ้วนะครับผมยางก็ขนาดเท่ากันหน้าหลังเหมือนกันนะครับสามศูนย์ห้านะสักขอบสามสิบ สามสามเลยนะครับส่วนตัวนี้เห็นตัวนี้นะครับลูกค้าอาจจะบอกว่าต้องใส่เพิ่มไหมตัวนี้นะครับมากับตัวรถเลยนะครับเป็น rack ท้ายนะครับพร้อมกับแม็ก liner อยู่ด้านหลัง เรามาดูนะครับมาดูกันภายในบ้างนะนอกจากที่เราเห็นกันภายนอกแล้วที่มีการอัปเกรดขึ้นไปหรือว่าส่วนไหนที่แถมกันไปนะครับเรายังมีให้อ่าพรม ตัวนี้ครับพรม วี ไอ พี นะครับโดยปกติจะเห็นอยู่แล้วนะว่าทุกคลิปเลยผมมีแถมให้อยู่แล้วนะครับข้อดีของพรมก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ช่วยป้องกันเรื่องเศษฝุ่นต่างๆไม่ว่าจะน้ำต่างๆนะครับทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับไม่ต้องบอกว่าต้องยกออกมาล้างอะไรตัวนี้แค่เอาผ้ามันมาเช็ดก็สบายแล้วนะครับนอกจากนี้พรมให้นะครับเราก็ยังแถมเสมอนะครับกล้องหน้ารถนะครับตัวนี้อ่าเรามีให้ด้วยแต่ที่เราแปะไว้กับตรงกระจกมองหลังเพราะว่าเนื่องจากรถเพิ่งติดฟิล์มนะครับก็เลยแปะไว้อย่างนี้ให้ดูก่อนนะครับผม โอเคครับก็มาสุดท้ายแล้ว ยังไงโหบอกเลยว่าคันนี้ยังหล่อสุดๆจริงๆนะครับ เรื่องโปรโมชั่นนะครับผมอ่าราคารถ หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาทนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับเอาไปเลยดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า รับรองคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มิตซูไททันขับสี่นะครับสี่ประตู นะครับขอบคุณครับ